เทสเครื่องปั่นอเนกประสงค์เครื่องปั่นน้ำจิ้มขนาด 6 ลิตรของบริษัทไทยออซัมจำกัดนะครับผม เป็นเครื่องที่ลูกค้าสั่งนะครับ หน้าตาเครื่องจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับผม จะมีหูล็อกอยู่นะครับเอาออกให้หมดนะครับ เอาหูล็อกออกนะครับ นี่ครับภายในนะครับผม ใบมีดถอดได้นะครับนี่ครับ ใบมีดนะครับ ใส่ก็เราก็เสียบเข้าไปนะครับหมุนให้ตรงล็อกนะครับแล้วมันจะลงล็อกครับ แบบนี้ครับ โอเคครับส่วนเวลาปิดฝาก็จะปิดให้ตรงล็อกนะครับจะมีล็อกนี้นะครับ แล้วเราก็คล้องหูที่ถอดออกตอนแรกนะครับผม ทุกหูนะครับ พยายามกดฝาไว้หน่อยหนึ่งนะครับผมเพื่อ ล็อกหูง่าย โอเคครับผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กไปแล้วครับผมอันนี้ก็เปิดปุ่มนะครับ แล้วก็กดปุ่ม start ได้เลยนะครับ ต้องหมุนนี้ก่อนนะครับถ้าไม่หมุนนะครับอันนี้มันเป็นปุ่มอยู่นะครับผม emergency นะครับ หมุนขึ้นนะครับอย่างนี้ครับแล้วก็เปิดครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดเติม อยากเปลี่ยนปรุงรสชาติก็สามารถปรุงได้นะครับผม นี่ครับดึงออกได้นะครับดูได้นะครับผม ส่วนเวลาจะหยุดก็กดลงนะครับแค่นี้ครับ เวลาจะทำงานอีกครั้งเราก็แค่หมุนดึงอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วเปิดได้ครับแบบนี้ครับ โอเคครับผมพร้อมจะส่งแล้วครับ